อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนป สาม ทุกคน ชั่วโมงนี้นะคะเป็นชั่วโมงดิจิตอลชั่วโมงที่ สี่ แล้วนะคะที่เรามาเจอกันนะคะ กับครูสุจิตาแสงมณีนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้เราก็จะยังมาเรียนกันต่อในเรื่องของเกมเตติสนะคะ เพื่อที่จะฝึกฝนให้เด็กๆรู้จักเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้นะคะ ตามสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ อ่าเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ บล็อกคำสั่งของเกมเตติสเนี่ยนะคะ สามารถแบ่งแยกได้ออกเป็น เจ็ด ลักษณะนะคะ ซึ่งรูปแบบของบล็อกทั้ง เจ็ด จะสามารถหมุนบล็อกได้ เพื่อให้ได้รูปแบบของบล็อกที่สามารถนำมาวางลงในตำแหน่งที่ว่างได้นะคะ ดังนี้ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สอง แบบที่สาม แบบที่สี่นะคะ แบบที่ห้า แบบที่หก และแบบที่เจ็ดนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนเนี่ย ดูวิธีการเล่นเกมเตติสแบบออฟไลน์ ก็คือทำกระดาษออกมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ คุณครูจะมีลักษณะของตัวต่อแบบนี้แล้วนำมาวางลงในบล็อกที่ คุณครูได้กำหนดนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะมีนะคะ ตัวอย่างการแก้ปัญหาเกมเตติสนะคะ มาให้เด็กๆทำ คะแนนเต็มทั้งหมด สิบ คะแนนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทำการวาดภาพนะคะ ตาราง ภาพตารางแบบนี้นะคะ อ่า ลักษณะของตารางนะคะ ที่เด็กๆจะวาดลงไปก็คือตารางนี้นะคะ อ่า มาดูมีทั้งหมดกี่ช่องนะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปดนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แถวนะคะ ให้เด็กๆวาดตารางนี้ลงในสมุดของตัวเองนะคะ และให้นักเรียนเลือกบล็อกที่กำหนดมาต่อกันลงในตารางด้านล่างให้พอดี โดยสามารถใช้บล็อกซ้ำได้ แล้วก็นักเรียนก็ระบายสีตามบล็อกที่กำหนดให้นะคะ อ่า คุณครูขออนุญาตเอาตัวเลขออกก่อนนะคะ อ่า สมมุติ นักเรียนจะวางบล็อกนี้นะคะ ไว้ในตารางด้านล่างสุด เด็กๆก็จะทำการทำยังไงคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ตามสีบล็อกก็คือสีฟ้า อ่า เด็กๆก็จะระบายสีฟ้าแบบนี้นะคะ ส่วนบล็อกถัดไปที่เด็กๆจะนำมาวางลงนะคะ เด็กๆก็จะแก้ปัญหาไปว่ามันจะเหลือช่องว่างจำนวนเท่าไหร่นะคะ และจะมีบล็อกไหนบ้างที่สามารถวางได้นะคะ ให้เด็กๆทดสอบวางลงไปนะคะ อ่า อย่างเช่น คุณครูจะนำสี่เหลี่ยมสีเหลืองทั้งสี่ช่องนะคะ มาวางตรงนี้แบบนี้เป็นต้นนะคะ ในส่วนของตัวเลือกที่เหลือ เด็กๆก็จะดูนะคะว่าเด็กๆจะเหลือสีอะไรอยู่บ้าง อ่ะ สมมุติสีส้มนะคะ เด็กๆอาจจะเลือกวางบล็อกสีส้ม เด็กๆก็ว่าระบายสีไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ ขออนุญาตระบายให้อยู่ในช่องนิดนึงนะคะ อ่า แล้วเด็กๆก็แก้ปัญหาทั้งหมดนี้นะคะ แล้วถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะตรวจให้นะคะ อ่า สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อน ให้เด็กๆแก้ปัญหาอย่างสนุกสนานนะคะ สวัสดีค่ะ